คุณผู้ชมครับท่ามกลางความขัดแย้งและการเผชิญหน้าที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกตอนนี้สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ไฟเขียวงบประมาณสนับสนุนพันธมิตรที่อยู่ในทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนอิสราเอลรวมไปถึงไต้หวันด้วยกัน
Thank you. Okay.
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สหรัฐ ได้ลงมติด้วยคะแนนเสียงส่วนใหญ่สนับสนุนเงิน
The House will be in order.
ช่วยเหลือเก้าหมื่นห้าพันล้านดอลลาร์ให้พันธมิตรทั่ว
The House will be in order. The chair would remind my colleague
โลกนะครับ โดยในจำนวนนี้มีเงินสนับสนุนยูเครน หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เงินสนับสนุนอิสราเอล สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ และเงินสนับสนุนไต้หวันอีก แปดพัน ล้านดอลลาร์ โดยเงินสนับสนุนยูเครนได้รับความเห็นชอบ สามร้อยสิบเอ็ด เสียงต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง เสียง ขณะที่เงินสนับสนุนอิสราเอลได้รับความเห็นชอบ สามร้อยหกสิบหก เสียง
On the floor.
ต่อ ห้าสิบแปด เสียงครับ
The, the chair has said it, it the speakers are.
การไฟเขียวเงินสนับสนุนยูเครนเผชิญแรงต้านจากสมาชิกพรรครีพับลิกันนะครับนำไปสู่การขู่ขับไมค์จอห์นสันออกจากตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจอห์นสันก็ไม่ได้สนใจคำขู่ของเพื่อนร่วมพรรครีพับลิกันบางส่วนแล้วก็เดินหน้าผลักดันร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรครับ
I think you've heard from leaders around the world, including in Ukraine, that this is um, this is being done on a timely basis, and, and the House had to have the time to deliberate and, and do this in the right manner. Um, I, I, I think we, we did our work here, and I think uh, history will judge it well.
Thank you.
โดยบ๊อบกู๊ดประธานกลุ่ม House Freedom Caucus ซึ่ง
The House will be in order.
เป็นสมาชิกพรรครีพับลิกันแสดงท่าทีคัดค้าน นะครับ
The House will be in order.
บอ กว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะทำให้สหรัฐเผชิญกับ
The chair would remind my colleagues to observe.
วิกฤตการคลังครั้งใหญ่ โดยร่างกฎหมายฉบับนี้จะถูกยื่นเสนอให้วุฒิสภาพิจารณาในวันพรุ่งนี้ก่อนที่โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐจะลงนามรับรองในขั้นตอนต่อไป โดยผู้นำสหรัฐก็ออกแถลงการเรียกร้องให้วุฒิสภาเร่งอนุมัติเงินช่วยเหลือเนื่องจากอิสราเอลและยูเครนกำลังเผชิญกับภัยคุกคามความมั่นคง ด้านโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนออกมาขอบคุณการไฟเขียวเงินก้อนนี้เพื่อให้ยูเครนได้นำมาใช้ในการต้านทานการรุกรานของรัสเซียในสมรภูมิ
Цей час між політичними рішеннями і реальними ураженнями ворога на фронті, між затвердженням пакету і силою наших хлопців час має бути максимально коротким. І сила саме такою, яка дійсно може змінити ситуацію на передовій.
ขณะที่กำลังพลชาวยูเครนในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบก็แสดงความยินดีต่อการไฟเขียวเงินสนับสนุนก้อนใหม่ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐด้วยครับ ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของสหรัฐนะครับบอกว่าความเคลื่อนไหวในครั้งนี้มันจะยิ่งเติมเชื้อไฟความขัดแย้งทั่วโลกให้มากขึ้น
ועל הלוחמים שלנו.
ขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลแสดงความยินดีต่อการลงมติในครั้งนี้ท่ามกลางเสียงประณามขององค์การบริหารปาเลสไตน์หรือ พี เอ โดย พี เอ ระบุว่าการลงมติอนุมัติเงินช่วยเหลือกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์ให้อิสราเอลในครั้งนี้จะกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้อิสราเอลนำไปเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ในกาซาและเวสต์แบงก์ด้วยนะครับการผลักดันเงินสนับสนุนของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นในขณะที่สงครามอิสราเอลฮามาสกำลังเดินหน้าเข้าสู่เดือนที่เจ็ดแล้วครับคุณผู้ชมจุดตึงเครียดเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในกาซาเพียงอย่างเดียวแล้วเท่านั้นนะครับเพราะว่าเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มก็เผชิญกับการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ
חיים בינינו, לא יאומן.
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกภาพนาทีระเบิดรุนแรงหลังจากชายอิสราเอลคนหนึ่งทำลายธงปาเลสไตน์ที่ปักอยู่ข้างทางนะครับโดยข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นระบุว่าชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
גועל נפש.
และนี่เป็นนาทีที่ชาวปาเลสไตน์ขับรถพุ่งมายังชาวยิวสามคนแล้วก็ลงจากรถหวังที่จะทำร้ายร่างกายแต่อาวุธปืนไม่ทำงานนะครับทำให้ชาวยิวรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด และท่ามกลางการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในกาซาและเวสต์แบงก์ในระยะหลังๆสื่อหลายสำนักก็ระบุว่าสหรัฐเตรียมคว่ำบาตรหน่วยทหารของอิสราเอลครับโดย Axios ชี้ว่าสหรัฐเตรียมคว่ำบาตรกองพันนัตซาเยฮูดาในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์นะครับหลังจากสหรัฐและสหภาพยุโรปเพิ่งจะประกาศมาตรการคว่ำบาตรผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิว ในเวสต์แบงก์ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยการกระทำของกองพันนี้สหรัฐบอกว่ามันขัดต่อกฎหมาย ที่ บัญญัติขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยกฎหมายฉบับนี้ไม่ ให้สนับสนุนความช่วยเหลือให้กองทัพในประเทศใดก็ตามที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนครับฝั่งของผู้นำอิสราเอลออกมาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยต่อการขยับตัวของสหรัฐแล้วก็ประกาศพร้อมท้าชนมาตรการคว่ำบาตรใดๆก็ตามต่อกองพันนี้
אני אגן בחירוף נפש על צה"ל, על הצבא שלנו ועל הלוחמים שלנו. אם מישהו חושב שהוא יוכל להטיל סנקציות על יחידה בצה"ל, אני אלחם בזה בכל כוחותיי. כפי שהחיילים שלנו מאוחדים להגן עלינו בשדה הקרב, אנחנו מאוחדים להגן עליהם בשדה המדיני. יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.
ישראל מדינה
דמוקרטית,
เบนนี่แกนส์รัฐมนตรีฉุกเฉินในคณะรัฐมนตรีสงครามอิสราเอลก็ร้องขอให้สหรัฐ
יש לה ממשלה, יש לה צבא, יש היררכיה, ונראה לי
ทบทวนการใช้มาตรการคว่ำบาตรกองพันนี้อีก
סנקציות
ครั้งหนึ่งนะครับ
כנגד יחידה קונקרטית,
เนื่องจากการใช้ไม้แข็ง ของสหรัฐจะ
גם בין שמוצדקת ובין שלא מוצדקת, אני לא נכנס לזה בכלל.
ทำลายความชอบธรรม ของอิสราเอล ในขณะที่สงครามในกาซาก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะยุติลง โดยการพิจารณาคว่ำบาตรกองพันเนตซาเยฮูดาของอิสราเอลเกิดขึ้นหลังจากแนวโน้มการใช้ความรุนแรงในเวสต์แบงก์มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับกองพันนี้อยู่ในสังกัดของกองทัพอิสราเอลนะครับก่อตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เปิดทางให้ชายชาวยิวฮาเรดีที่ยึดมั่นในพระคัมภีร์อย่างเคร่งครัดได้เข้าร่วม ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง กองพันนี้เผชิญเสียงประณามเป็นวงกว้างจากทั่วโลกครับจากการเสียชีวิตของโอมาร์ อัสซาดชาวปาเลสไตน์เชื้อสายอเมริกันโดยข้อมูลการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของทางการปาเลสไตน์เขาพบว่าอาซาดเสียชีวิตจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงจากความเครียดครับ โดยกองพันเนซาเยฮูดาก็ยังเคยถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวปาเลสไตน์อีกหลายกรณีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับและปัจจุบันกองพันนี้ปฏิบัติภารกิจอยู่ในกาซาเป็นหลักหลังจากถอนกำลังออกจากเวสต์แบงก์เมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่วันนี้พลตรีอารอนฮาลิวาหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหารอิสราเอลได้ลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อเหตุโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วครับโดยฮาลิวาถือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลคนแรกที่ลงจากตำแหน่งนับตั้งแต่สงครามในกาซาเปิดฉากขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ